อ่ายังประกัน official แล้วนะคะ ก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบหก แล้ว ก็คือเดือนหน้าก็เป็นงานคู่แล้วของป้อจ่าของเรา เราก็เลยไปแบบ มาอัปเดตว่ามีอะไรบ้าง ก็คือเมื่อสองวันก่อนนี้ บ้าน Forever Love จุดเก้าศูนย์ห้า นะคะ ก็คือบ้านอีจ้าของเรานั่นแหละ พี่ดิ่งเขาประกาศ งาน เก้าสิบห้า Day Forever ที เอช จุดเริ่มต้นของเราก็คือรักของอีจ้านใช่ไหม ก็คือ support support สิบเอ็ด ปีเดบิวต์ของหวังอี้ป๋อ support สิบ ปีเดบิวต์ของพี่เสี่ยวจ้าน ก็คือน่าจะจัดงานคู่พร้อมกับแบบเดบิวต์ครบรอบอะไรเงี้ย ที่ยูเนียนเหมือนเดิมนะคะ พี่หนิงแจ้งมา ก็คือพี่หนิงจัด ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด กันยา ประมาณนี้ แล้วก็บอกว่าเปิดลงทะเบียนวันที่ ยี่สิบเก้า สามทุ่มห้านาที อ่ะฮะ ไป แล้วก็ประกาศเพิ่มอีกหนึ่งก็คือประกาศพร้อมกันเลย เอ่อ วันเกิดพี่จ้าน เสี่ยวจ้าน Birthday Project สองพันยี่สิบห้า ก็คือมีสองกิจกรรม ที่พี่หนิงเขาจะจัดนะ ก็คือมี พี่เราต้องจัดของพี่ก๋วยเจ๋งมังกรหยก มี photo gallery เหมือนเดิม แล้วก็ ดูหนัง กิจกรรมหนึ่งก็คือ X Exa Photo Gallery อ่านไม่ออก อ่านไม่ออกมันก็ Project Gallery แหละ แล้วก็กิจกรรมเป่าเค้ก ก็คือวันที่ห้าตุลาตรงกับวันอาทิตย์พอดี เอ้ยนะ สถานที่เรา confirm อ่า วันที่ห้าเรา confirm เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ เอ่อ มีโซน วี ไอ พี เหมือนเดิม ก็มีคัพเค้กรูปพิเศษ แล้วก็แบบ collection card สมุด photo card เหมือนเดิม ก็คือเปิดลงทะเบียน สามสิบเอ็ด สิงหา สิบโมงห้านาที โอเค แล้วก็กิจกรรมที่สองก็คือวันที่สี่ สี่ ตุลา เมื่อกี้เราบอกห้าตุลาใช่ไหม ไม่ได้บอกผิดเนาะ สี่ตุลาก็คือดูหนังรอบมังกรหยกเหมือนเดิม สิบเอ็ดโมง วันเสาร์ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวของนี่เลยก็มีกระเป๋าสกรีนพิจ้าสองด้าน เซต card holder พวงกุญแจเชือกถัก อันนี้น่ารักมาก อยากได้ก็เลยแบบเออ ticket card จับฉลาก ห้าโมงเหมือนเดิม ฟรีทุยนั่งได้สมุดมังกรหยกบวกโปสเตอร์ official ภาพยนตร์ ก็คือที่เราซื้อมาประมาณ แปดร้อยหรือเก้าร้อยเนี่ยรวมส่ง ก็คือลงทะเบียนเมื่อคืนตอนสามทุ่มห้านาทีรับจำนวนสองร้อยที่นั่ง นี่ก็คือแบบอยากอยู่ข้างบนไงอยากอยู่โซนแบบนอนโซฟานอนอะ่ะ ก็เลยก็เลยรีบลงแต่ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าว่า แต่ก็อยากอยู่ห้องบนบนหน่อยไงมันก็จะได้แบบเออสบายสบายหน่อยก็คือราคาสามร้อยเก้าสิบห้าบาทต่อที่นั่ง เนี่ยน่ารักเห็นปะกระโปรงกระเป๋า นี่การน่ารักมากเลย เดี๋ยวรู้ดู เนี่ยนี่เราซื้อนี่เราซื้อแต่ขอไม่ซ้ำแล้วกันนะคะ ได้ทุกที่นั่งสองร้อยที่นั่ง ก็คือมี ก็คือสรุปก็คือมี มีลงทะเบียน งานคู่ก็คือยี่สิบเก้าแล้วก็วันเกิดพี่จานลงวันที่สามสิบเอ็ดรอบหนึ่ง ภารกิจเรามีแค่นี้ แล้วก็ ปอปอก็ปีนเขาแล้ว ถ่ายรูปปีนเขาแล้วก็โอ้ยถ่ายยากพอเหลือเกินพอ เหมือนป้อมีงานชาแนลอีกรอบนึงมั้งตอนนี้ก็ ป้อพักอยู่ป้อบอกว่าปีนี้ ผมจะทำอะไรตามใจของเรื่องผม ครับลูกครับครับครับ โอเค พี่จานก็โปรโมทอะไร คุณคุณอะไรนะคุณสายสืบ เขาเรียกอะไรสายลับ เหลินเศร้าไป ถ่ายก่อนไหว้พระจันทร์อืมอืมอืมคุณสปายสปาย สปายดราม่า ฤดูใบไม้ร่วงพศสองสี่เก้าหนึ่งก็หล่อมาก
สวัสดีครับ bro
คือเห็นในติ๊กต็อกคือแบบโอ้โหแว่นมานี่ดีอย่างเงี้ย แว่นมานี่ดีอย่างเงี้ย น่ารักโอเคมาอัปเดตประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าปีเราก็เหลืองานคู่แล้วก็วันเกิดพี่จาน เดี๋ยวถ้ามีงานอื่นอีกก็ค่อยว่ากัน อุ๊ย แต่ขอแกะของของพี่บาสหน่อยได้ไหม แป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาแป๊บแป๊บแป๊บ โอเคจะได้ทีเดียวเลยเดี๋ยวจะไปทำงานแหละ ก็คือ ได้ของขวัญจากพี่บาสอัศวพัฒน์ของเรานะคะ จากบ้านจากบ้านบาสโปรเจกต์ก็คือของเออบ้านที่อัปเดต ของพี่บาสเหมือนแบบผู้ดูแลหรือเปล่าตอนนี้ เราเป็นหนึ่งในห้าคนผู้โชคดีที่เราเล่นกิจกรรม เออตอนแรกนึกว่าจะได้แบบรูปที่พี่บาสโปรโมทเอ้าเปล่าไปดูไปดูไลฟ์สดที่เขาตัดตัดมาใช่ไหมมันเป็นเหมือนของเนวายเหมือนพวกกุญแจอะไรอย่างงี้ปะ โอ้กาวเหนียวมากแม่ พี่ป๋าพี่อาร์ตบอกทำเอง เอา อืม วิน่ารัก แกได้ลายเซ็นพี่บาสด้วยอ่ะ อืม คุณอาจจะวาดวาดค่ะ อุ้ยเขาถ่ายทุกอันเลยนะที่เขาให้อ่ะ อุ้ยพี่บาสขอบคุณค่ะ ไม่เสียแรงที่เป็น เมนเนาะเหนือเมนเหนือเมน อุ้ยครั้งแรกอุ้ยที่ได้นี่ โอ้ยมือสั่น โอ้ยน่ารักพี่บาสค่ะน่ารักมากเลยนี่พี่บาสถ่ายรูป กับอันนี้เฮ้ยน่ารักเนาะ โอ้ยไม่อยากไม่กล้าใช้เดี๋ยวมันพัง โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้มันเป็นข้อมือ remember เฮ้ยมันเป็นข้อมือได้นี่ โอ้ยมือสั่นอ่ะโอ้ย ไม่ได้โอ้ย อย่าสิ โอ้ยน่ารักนะ ข้อมือได้ไหมนะพี่บาททำไมมันใหญ่จังโอ้ได้อยู่ ประมาณนี้ โอ้ยน่ารัก น่ารักเนาะ ยาวกว่านี้เป็นข้อเป็นใส่คอได้แล้วนะเนี่ย นี่แต่ก็น่ารักนะ ถ้ายาวกว่านี้นิดนึง อุ้ยน่ารักของดีอ่ะ พี่บาสค่ะน่ารักมากเลย thank you พี่บาสบอกว่า thank you ตาเดม หนูน่ารัก ขอบคุณครับ มีกิจกรรมอีกก็ได้นะยังอยากเป็นผู้โชคดีอีก โอเคค่ะประมาณนี้ อย่างน้อยปีนี้ก็ยังมีดวงถึงจะมันไม่ได้ดังใจเราแต่ว่าปีนี้เราก็มีดวงอยู่โอเคค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวมาเด็บเพิ่มเติม